เปิดตัวสายแปลง TRAVO นะครับ TRAVO ที่เพิ่งเปิดตัวนี่เลยครับ ตอนนี้ทางร้านปาร์คแปดริ้วทำระบบไฟได้แล้วนะครับ นี่อันนี้จะรถเดิมคันนี้เป็นหมูป่านะครับ เราจะแปลงเป็นไฟ TRAVO เดี๋ยวให้ดูระบบไฟนะครับ เลี้ยวติดเครื่องดู daylight หน่อย เอากล้องไปไกลหน่อยก็ได้แต่ก็ไม่เห็นเอาเบรกมือลง daylight นะครับแหม daylight ไฟหรี่ ไฟหรี่ drop ลง 50% นะครับ ไฟต่ำ ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวซ้าย เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว daylight มันจะดับนะครับ ปิดไฟต่ำ ปิดไฟเลี้ยว พอดีเราปิดไฟเลี้ยวกลับมาเอาเป็น daylight เหมือนเดิม daylight จะเห็นชัดนะครับ เปิดไฟเลี้ยว เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนี่ daylight มันก็จะดับลง แต่พอดีเราปิดไฟเลี้ยว daylight กลับมาติดนะครับ ทำงานเต็มระบบนะครับ ดับเครื่อง ดับเครื่องก่อนนะเสียงมันดังนะอันนี้รถคันนี้มันเป็น A1 นะครับที่ต้องติดเครื่องเพราะว่า daylight เราต้องติดเครื่องแล้วเอาเบรกมือลงนะครับ ไฟ daylight ถึงจะติดนะครับ เพราะว่าคันนี้รถผมมันเป็น A1 ปี 2016 นะครับ ตัวแรกเลย อันนี้เราก็มาทำให้ดูนะครับไอชุดด้านหลังนี่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะตอนนี้ผมต่อได้แล้ว แต่ยังสร้างกล่องขึ้นมาไม่ได้นะครับ ก็คือใช้งานได้แล้วละครับ แต่จะทำยังไงให้มันเรียบร้อย แล้วทำไงให้มันขายลูกค้าได้ เลเปิดไฟหรี่ดิ เนี่ยไฟหรี่ทุกอย่างตอนนี้เราทำติดหมดแล้วนะครับ on daylight ติด ถ้าเป็นรถที่ว่าเป็นตัวธรรมดา เวลาเรา on กุญแจ daylight ก็ติดพอดีเปิดไฟหรี่มันก็จะ drop ลงนะครับ ไฟสูงไฟต่ำเป็น bi-beam นี่ติดปกติ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยว daylight หรือไฟหรี่ต้องดับนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในไฟหรี่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวไฟหรี่ก็ต้องดับแล้วเป็นไฟเลี้ยวแทนนะครับ หรือถ้าเป็น daylight อยู่เวลาเปิดไฟเลี้ยว daylight ดับ ก็จะเหมือนพวกรถรุ่นใหม่ๆที่เขาเปิดตัวกันมาครับ ก็จะเป็นระบบนั้นครับ รุ่นนี้ผมบอกเลยนะครับ เสียบปลั๊กไม่ติดนะครับ มันมีกล่องควบคุมนะครับ อยู่ด้านล่างไฟนะครับ ถ้าเป็นรถตัวท็อปจะมีมา ตอนนี้ผมกำลังจะทำให้ใส่ TRAVO ตัวเริ่มต้นได้ก่อนนะครับ ก็คือว่ารถลูกค้าที่ออกตัว TRAVO ที่ว่าเป็น Prerunner ตัวเริ่มต้น อยากจะใส่ไฟตัวนี้ของตัวท็อปของตัว Overland ตอนนี้เราทำได้แล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าราคาสูงกว่าตัวเก่ามากครับ ใครอยากซื้อไปก๊อปได้นะครับ บอกเลยแพงแน่นอน ไอเรื่องชุดแปลงอะไหล่นี่ที่คันนี้ยังไม่ได้แปลงเพราะว่าเราเบิกอะไหล่อยู่นะครับอะไหล่เบิกมาได้แล้วนะครับ วันอังคารของมาถึงที่ร้าน ไอชุดพวกนี้มันง่ายครับ แค่ถอดออกใส่ใหม่เลาะคานหน้า เลาะจุดอาร์คออกใส่นู่นครับ ใครก็ทำได้ครับกระบงกระบะนี่เลาะออกใส่ใหม่ มันมายากที่ระบบไฟครับ ผมก็เลยเลือกทำที่ระบบไฟก่อน ตอนนี้ก็คือจบแล้วนะครับ ระบบไฟใช้งานได้ 100% แต่ผมจะขอ test กับรถผมก่อนว่าอายุการใช้งานเนี่ยว่าที่ว่าผมทำมามันจะอยู่ได้ จะลองเปิดทิ้งไว้สักประมาณสักชั่วโมงนึงก่อนครับแล้วก็จะลองขับใช้งานจริงก่อนที่จะทำรถลูกค้านะครับ แต่ผมบอกเลยสายแปลงผมเนี่ยตั้งแต่ทำมาตั้งแต่เริ่มแปลงผมรับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วใครซื้อสายแปลงกับผมนี่มีปัญหาผมเคลมให้ครับใช้ยันรถพังนะครับ ก็ถ้าลูกค้าใครอยากมีรีโวอยากแปลงTRAVO เรื่องราคาตอนนี้ผมยังสรุปให้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแปลงเยอะครับกระบะท้ายทั้งหมดฝาท้ายราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ชุดแก้ม ไฟหน้ากันชนหน้าพวกนี้ก็คือข้างหน้าเนี่ยยกเปลี่ยนหมดเลยครับอยู่แค่ประตูเดิมหัวเก๋งเดิมนะครับไอ้ภายในเรายังไม่พูดถึงนะครับเพราะยังไม่ได้ทำอะขอเอาภายนอกให้จบก่อนครับ แต่แถวนี้ก็จะเปลี่ยนพวกคานหน้าทั้งเนี้ยครับเพราะว่าTRAVOมันจะยกสูงขึ้นมาTRAVOมันจะยกคานตรงเนี้ยสูงขึ้นมาเพื่อมารับฝากระโปรงนะครับที่เราไปดูรถจริงมาเราก็เลาะตรงคานตรงนี้เปลี่ยนออกไปนะครับ ที่ไทยอย่างนี้ แล้วก็ ไฟหน้าเนี่ยราคาออกมาแล้วนะครับคู่หนึ่ง25,200นะครับราคาเบิกศูนย์นะครับแต่ไม่รวมระบบสายแปลงนะครับสายแปลงราคาแพงแน่นอนบอกเลยครับกว่าจะทำได้ผมทำมา4 วันแล้วครับไม่ได้นอนเลย ก็เดี๋ยวรายละเอียดการแปลงเดี๋ยวฝากไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับถ้าเราแปลงคันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูครับขอทำรถตัวเองก่อนนะครับก่อนทำรถลูกค้า ก็ฝากไว้ตามนี้ครับระบบไฟทำได้แล้วสิ่งที่ยากที่สุดอยู่นี่นะครับเราทำได้แล้ว ใครจะซื้อไปกอล์ฟซื้อได้นะครับบอกเลยว่าแพงแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับปาร์คแปดริ้วครับแปลงหน้าTRAVOครับ